บุ้ยพี่น้องครับนี่ เป็นตะนายให้ครับผม หญ้าในนาข้าวของพี่น้องป้องปายเฮาเนาะครับเนาะ สำหรับเช้านี้นะครับผมมีพี่น้องป้องปายนะครับผมจากบ้านคำไฮครับผม อำเภอยางตลาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพิ่นบอกว่ามาเบิ่งแปลงข้าวให้แน่ว่าซั่นว่า เนื่องจากว่านี่ครับผมนี่หญ้าเต็มแปลงข้าวเพิ่นอยู่ครับผมนี่ ซึ่งหญ้านะครับมีหลากหลายชนิดเนาะ ทั้งใบแคบใบกว้างนะครับ ที่หนักที่สุดนะครับก็คือผือหน้านะครับ หรือว่ากกทรายหรือว่าหญ้าหังกานะครับและนอกจากนั้นนะครับหญ้าไข่เขียดหนวดปลาดุกนะครับแล้วก็ทางผุนนะครับ หญ้าใบกว้างครับพี่น้องครับทางผุนเนาะ เพิ่นก็เลยสอบถามหนุ่มขวัญชัยว่าสำหรับช่วงนี้เนี่ยต้นเดือนกันยายนแล้วนี่ เพิ่นสิกำจัดหญ้านะครับโดยใช้วิธีการตัดนะครับ หรือว่าสิใช้วิธีการใช้สารกำจัดหญ้าดีว่าซั่นว่า ซึ่งมื้อนี้มาเบิ่งแปลงนะครับก็เลยอยากสิบอกพี่น้องป้องปายเบื้องต้นว่าสำหรับช่วงนี้นะครับต้นเดือนกันยายนแล้วนะครับก็คงสิถึงเวลานะครับในการสิหยุดในการสิกำจัดหญ้าได้แล้วครับผมพี่น้องครับนี่บ่ทันแล้วเนาะ เนื่องจากว่าอีกบ่กี่มื้อนะครับเขาก็สิตั้งท้องแล้วนะครับ บ่ว่าสิใช้วิธีนะครับในการตัดหญ้าเนาะรวมไปถึง การใช้สารกำจัดหญ้าเนาะ หรือว่าวิธีใดก็แล้วแต่นะครับตอนนี้เบิดเวลาแล้วครับในการสิกำจัดหญ้าเนาะเอารายละเอียดต่างๆสิเป็นอย่างไรนะครับพบกับผู้เชี่ยวชาญของเราครับ พบกับเฮียอุ๊ดของเราได้เลยครับผมในการกำจัดหญ้าในช่วงนี้ครับผม
ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับครับผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับคลิปที่ทางอาจารย์ขวัญชัยนะครับได้ส่งเข้ามานะครับนั่นก็คือเกี่ยวกับวัชพืชในนาข้าว นะครับในณเวลาตอนนี้วันที่หนึ่งกันยานะครับยังสามารถที่จะฉีดยาฆ่าวัชพืชในนาข้าวได้อยู่หรือไม่ครับผมครับก็ในช่วงนี้นะครับเป็นวันที่หนึ่งกันยานะครับก็เป็นช่วงของ ฤดูกาลที่ข้าวจะทำการตั้งท้องในเดือนกันยานะครับในคลิปของอาจารย์ที่ส่งมาก็จะเป็นคลิปของเกี่ยวกับข้าวนาปีนะครับข้าวนาปีทีนี้เรามาดูก่อนว่าข้าวนาปีนี่คืออะไรนะครับครับสำหรับข้าวนาปีนี่จัดเป็นข้าวที่จะปลูกเดือนไหนก็ได้ครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา ก็จะมาตั้งท้องพร้อมกันนี่วันที่สิบกันยาจนถึงวันที่สามสิบ กันยาของทุกปีแล้วก็ไปออกรวงช่วงประมาณต้นเดือนตุลาเก็บเกี่ยวกันที่เดือนพฤศจิกายนนะครับอันนี้ก็คือข้าวนาปีซึ่งข้าวนาปีก็ที่โด่งดังในท้องตลาดปัจจุบันอ่าก็มีอยู่ด้วยกันกขสิบห้านะจะเป็นมะลิเบานะครับเป็นข้าวเจ้ามะลิเบานะครับก็จะตั้งท้องกันประมาณต้นเดือนกันยายนนะครับที่จะตั้งท้องกันกลางเดือนก็จะเป็นกลุ่มของเตี้ยหอมซิโต้นะครับแล้วก็สำหรับพันหนักข้าวเจ้าก็คือมะลิหนึ่งศูนย์ห้าส่วนข้าวเหนียวก็คือกขหกนะครับกลุ่มเหล่านี้ก็จัดเป็นข้าวนาปีทั้งหมดเพราะฉะนั้นในเดือนกันยาเนี่ยเราจัดว่าเป็นเดือนแห่งการตั้งท้องของข้าวนาปีโดยเฉพาะเลยนะครับในคลิปของอาจารย์ที่ส่งให้ดูนี่มองไปเป็นวัชพืชตระกูลกกนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่เขียดแล้วก็ผือนาหรือว่าหังกากันเยอะนะครับคลิปนี้ก็ จัดเป็นแปลงที่มีวัชพืชเยอะมากถึงขั้นว่าข้าวเนี่ยล้มไปหมดแล้วนะครับซึ่งเกษตรกรก็เพิ่งให้ไปดูมานะครับแล้วก็พบว่าวัชพืชเนี่ย ล้มทับข้าวหมดแล้วนะครับล้มทับข้าวหมดแล้วในระยะนี้นะจากคำถามที่อาจารย์ขวัญชัยสอบถามมานะครับว่าเรายังสามารถที่จะฉีดยากำจัดวัชพืชประเภทกกหังกานี่ได้อยู่หรือไม่ นะครับอันนี้นะก่อนที่จะตัดสินใจว่าเราสามารถฉีดได้หรือไม่นะในวันที่หนึ่งกันยาตอนนี้นะครับผมจะขอชี้แจงเกี่ยวกับวัชพืชตัวที่เห็นในคลิปก่อนนะครับวัชพืชที่มีที่ขึ้นในคลิปที่เราเห็นนั้นก็คือหนึ่งไข่เขียดหรือว่าหนวดปลาดุกนะครับสองกกทรายหรือว่า หังกานะครับหรือว่าหังกาหรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าผือนานะครับนี้จัดเป็นวัชพืชยอดนิยมในกลุ่มข้าวนาปีของทางภาคอีสานนะครับหรือว่าหลายๆในพื้นที่ทางทั่วประเทศเลยเพราะว่าวัชพืชตัวนี้จะขึ้นในข้าวนาปีนี้เยอะมากในนาปรังถามว่ามีไหมมีเหมือนกันครับแต่ก็ไม่เยอะขนาดเท่ากับข้าวนาปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอวัชพืชสองตัวสามตัวนี้ก็คือตระกูลกกนะครับหังกา ผือนากกทรายหนวดปลาดุกไข่เขียดนะครับ สารที่ใช้ในการกำจัดวัชพืชเหล่านี้นะครับก็คือ สองตัวนี้เลยครับตัวแรกเลยก็คือตัวดราก้อนมีนนะครับนี่คือวัต สารที่ใช้ในการกำจัดตัวหังกาหรือว่าผือนาแล้วก็ไข่เขียดหรือว่าหนวดปลาดุกนะครับขี้อ้นแล้วก็ผักบุ้งนะครับอันนี้ก็คือดราก้อนมีนนะครับดราก้อนมีนตัวนี้ เป็นสารกำจัดวัชพืชตระกูลกกนะครับแล้วก็ผักบุ้งขี้อ้นนะครับกลิ่นไม่ฉิวนะครับกลิ่นไม่ฉิวฉีดติดบ้านได้นะครับอันนี้ก็คือดราก้อนมีนนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้คู่กันสำหรับ แปลงไหนที่มีกกหังกาว ที่ระบาดเยอะจนถึงขั้นว่าข้าวล้มแล้วก็อาจจะเกิดการดื้อยาแล้วยังมีตัวไส้เอี่ยนนะครับหรือว่าผักปอดนาเทียนนาผักแว่นนะครับเราก็สามารถเสริมด้วยตัวตองดี้นะครับนี่ก็คือตัวตองดี้นะเป็นยาชนิดดูดซึมกำจัดอะไรได้บ้างที่เก่งที่สุดก็คือไข่เขียดผือนาไส้เอี่ยนเทียนนาสโหนคางคกนะครับจี้ได้ซ้ำได้ข้าวไม่บัดหรือข้าวไม่แดงนี่ก็คือตัวตองดี้นะครับตองดี้ถ้าเป็นไส้เอี่ยนกับสโหนคางคกนี่ต้องตองดี้อย่างเดียวเลยนะครับครับนี่ก็คือตองดี้ส่วนตัวที่สามนะครับพระเอกตลอดกาลอาวอนกาดนะครับอาวอนกาดจัดเป็นยาปรับสภาพน้ำแก้น้ำกระด้างนะครับน้ำที่กระด้างนะครับจะทำให้ประสิทธิภาพของยานี่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาน้ำบ่อน้ำบึงมานี่ซึ่งอาจจะมีฤทธิ์ในการเป็นกรดเป็นด่างตัวอาวอนกาดนี่จะช่วยในการปรับสภาพน้ำได้เป็นอย่างดีทำให้น้ำนี่เหมาะต่อการฉีดพ่นยาประสิทธิภาพไม่ลดลงข้อที่สองทำให้เนื้อยาดราก้อนมีนตองดี้หรือเป็นยาฮอร์โมนยาเชื้อรานี่เข้าเนื้อกันได้ดีโดยไม่มีการแยกชั้นหรือว่าตกตะกอนนะครับนี่ก็คืออาวอนกาดแล้วก็ตัวอาวอนกาดเนี่ยเป็นตัวแพร่กระจายใบนะครับความเร็วในการแพร่กระจายใบนี่ระดับวินาทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นใช้อาวอนกาดแล้วนี่ไม่ต้องใช้ยาจับใบนี่ก็คืออาวอนกาดใช้ได้กับโดรนฉีดพ่นยานะครับเครื่องพ่นยาแล้วก็ถังยาสะพายหลังนะครับนี่คืออาวอนกาดเพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรท่านใดมีปัญหานะครับ กกทรายนะครับหรือว่าหังกาผือนาหนวดปลาดุกไข่เขียดขี้อ้นผักบุ้งปอดนาเทียนนาสนุคางคกก็สามารถใช้ตัวดราก้อนมีนกับตองดี้บวกอาวอนกาดได้เลยในการกำจัดเลยนะครับนี่เป็นยายอดนิยมที่เกษตรกรเอาไปใช้แล้วก็ผลงานออกมาดีมากนะครับทีนี้จากข้อคำถามที่ว่าแล้วในตอนนี้อยู่วันที่หนึ่งเดือนกันยานะครับเรายังสามารถฉีดได้หรือไม่นะครับอันนี้คำตอบได้เลยนะครับถ้าเกษตรกรท่านใดนี่ปลูกข้าวพันธุ์ เรียกข้าวดอหรือข้าวข้าวเบานะครับโดยเฉพาะกขสิบห้านะครับเป็นข้าวเจ้าหอมมะลิแล้วก็เตี้ยหอมซิโต้ไม่แนะนำให้ฉีดแล้วนะครับเพราะว่าระยะต่อไปนี้เป็นข้าวกำลังจะตั้งท้อง นะครับส่วนข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็กขหกที่จะตั้งท้องกันปลายเดือน กันยายนนี้นะครับแต่ถ้าให้ผมนี่แนะนำผมไม่แนะนำให้ฉีดอีกแล้วนะครับแต่ถ้าเกษตรกรที่มีเยอะจริงๆอยากจะฉีดต้องระวังนิดหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นเพราะว่ายาตัวดราก้อนมีนหรือว่ายาข้าวตระกูลกกและไข่เขียดผือนาขี้อ้นผักบุ้งนี้นะจะมีผลกระทบต่อข้าวข้าวอาจจะบัดหรือข้าวแดงได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมแนะนำไม่แนะนำให้ฉีดแล้วนะครับในวันในวันที่หนึ่งกันยาตอนนี้นะครับครับผมครับนี่ก็คือวิธีการกำจัด หญ้าในนาข้าวครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเกี่ยวกับ การดูแลรักษาการกำจัดวัชพืชบำรุงฮอร์โมนปุ๋ยต่างๆเกี่ยวกับนาข้าวทุกชนิดนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาเลยนะครับแล้วก็ใหม่ล่าสุดนะครับทางออนไลน์ก็เพจชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของไอ้เต้าหนวดแล้วก็ฮัลโหลการเกษตรนะครับของมหาสมบัตินะครับครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์ บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ขอจบการแนะนำสินค้าไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ